แสดงความเคารพผู้บังคับกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาตรงหน้าตอนนี้ ยกอกอัพ สวัสดีครับ วันนี้พวกเรากองพันปฏิบัติการจิตวิทยานะครับ วันนี้ก็ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานครับ เนื่องในวันนวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ซึ่งวันนี้ครับพวกเราก็จะเป็นการพัฒนานะครับบริเวณพะเนียดสองช้างนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งโบราณสถานนะครับ บริเวณภายในกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาของพวกเรานะครับ ซึ่งวันนี้พวกเราก็ตั้งใจที่จะมาทำความดีด้วยหัวใจนะครับ ช่วยพัฒนา ที่อยู่นะครับ และโบราณสถานนะครับ ให้น่าอยู่และอนุรักษ์ไว้สืบไปนั่นเองครับ
รอยทางที่พอสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคน รวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่มี
นะครับวันนี้ร้อยบกนะครับก็มาดำเนินการในกิจกรรมจิตอาสานะครับทำความดีด้วยหัวใจนะครับณพะเนียดของช้างของกองพันปฏิบัติการจิตวิทยานะครับ
ร้อยปยวนะครับ นอกจากจะเป็นนักพูดที่ดีแล้ว ก็ยังเป็นนักกวาดที่ดีด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ฝ่ายส่งกำลังบำรุงนะครับ มาให้การสนับสนุนครับมีน้ำส้มนะครับ น้ำเปล่าแล้วก็ขนมนะครับผมเพื่อสนับสนุนกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมในการทำความสะอาด บริเวณพะเนียดนะครับ จนถึงหนุมานครับ
เราทำความดีด้วยหัวใจ
รอยทางที่พอสร้างไว้